สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ นี่ปลาดุกร้านะครับ ผมเคยมีคลิปลงไปแล้วนะครับ ก็คือเป็นปลาดุก เอามาหมักหมักแบบปลาร้าแต่ใส่น้ำผึ้งใช่ไหมครับ
ไม่น้ำน้ำน้ำตาลน้ำตาลอ่าน้ำตาล
น้ำตาล อ่าน้ำตาลนะครับ น้ำตาลนี่น้ำตาลอะไรครับ
ส่วนมากจะเป็น
น้ำตาลโตนด
น้ำตาลตะโนดไหม
ตาลโตนด
น้ำตาลโตนด
ตาลตะโนด
อ่า อ่ารสชาติก็จะออกเหมือนออกหวานหน่อย
หวานหวานหวานบ้างเค็ม
แล้วก็คล้ายๆปลาเค็มอ่า
อืม
อ่ะ
น่าจะหอมนะ
ครับครับหอม
แต่รถ
แล้ว
คุย
ตัวไม่
กินยังไงจาน
ได้เลยทานได้เลย
แต่ว่ารถตัวไม่รับรถตัวไม่ขึ้นถ้า
กินยังไง ก็
อ่า
คอไม่ดี
มันจะมีกลิ่นหน่อย
เวลากินก็คือบีบมะนาวใส่คลุกกับข้าว
คือคล้ายๆกินแบบปลาเค็มอ่ะ
เอากินแบบ
แล้วก็อันนี้อันนี้เวอร์ชันนี้สั่งมาคือข้าวผัดปลาดุกร้าอ่านี่ข้าวผัดปลาดุกร้า
อ๋อ
อยู่ที่ร้านอ่าหลานตาชูนะครับ
ตาชู หลานตา
ตรงถนนเอเชียนะครับ นอกเมืองพัทลุง
พี่เอฟพี่เอฟ ข้าวสั่งตรงนี้ใช่ไหม ใช่ใช่แต่รู้เขาเข้าใจเป็นสองตัวไม่รู้นะหนูหนูถามเขาอีกที
นี่ครับ
แล้วก็
ใช่เมื่อกี้สั่ง
เดี๋ยวลอง test ดูครับ ว่าเป็นยังไง นี่ครับเป็นผัดข้าวผัดธรรมดา แต่ว่าใส่ปลาดุกร้านะครับ
เด็กบ้านนอกอยากไปอยู่กรุงเทพคนกรุงเทพอยากลงออกมาอยู่บ้านนอก
น่าจะคล้ายๆข้าวผัดปลาเค็ม
อืมใช่ใช่
อืม อร่อยมาก
เพราะแต่ก่อนมันฝัน
จะออก
ฝันตั้งแต่ไป ทำได้สาม
จะออกแบบมีรสชาติของปลาดุกร้าอยู่ในนี้นะครับ
ทำไมฮะวุ่นวายชีวิต
ใครจะลองชิมไหม
ที่
เนี่ย
อาจารย์ไปเรียนที่ไหน
เรียนที่
จ้งเลย
สุขุมวิท
อ๋อมหาลัย
อ่า เหมือนคล้ายข้าวผัดปลาเค็มอ่ะแต่ว่ามันจะเป็นปลาเค็มออกรสหวานนิดนึง
โอ้ยเดี๋ยวนี้ปัตตานีเจริญมาก
แกมมี่ไปสร้างที่จอดรถใต้
อืม
ใช่
ลองชิมไหมครับ
ใต้สนาม
อันนี้คือข้าวอะไรคะพี่
เอาค่ะค่ะ
ข้าวผัดปลาดุกร้า
อ๋อเหรอคะแสดงว่าต้องมีรสชาติของ
อ่า
นี่มีเนื้อน่ะ
นี่ มีเนื้ออยู่ครับ เหมือนข้าวผัดปลาเค็ม
แต่ละที่ผมไม่ไม่เคยทาน
ขออนุญาตนะคะ
หอมมาก
อืม เป็นไง
อร่อยนะ
อืม คล้ายๆปลาเค็มอ่ะ
อืม
เอาแต่แต่มันจะไม่เค็มแบบ
อืม
แต่มันจะไม่เค็มมันจะออกหวานๆ
ไม่เค็มมากแต่มันจะมีกลิ่นหอมนะ
นี่ครับ ข้าวผัดปลาดุกร้าที่ร้านครัวหลานตาชู
อันนี้ยำผักกูด ตามภาพให้พี่เลยนะแล้วก็หนูสั่งตามนี้ไปยัง บอกพี่เขา
เอาชุด
นี่ครับข้าวผัดผัดได้ดีเลยครับเนี่ย
ปลาดุกล้าผัก
นี่แค่หกสิบห้าบาทนะครับ ส่วนนี้เก้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ
เอาหมก